สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาดูราคาผักเช้านี้กันค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ มาเริ่มที่กระหล่ำเลยค่ะ กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แพงขึ้นมานะคะกระหล่ำนี่ พริกแดง แปดสิบห้า โดดขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ดอกกระหล่ำ สามสิบ ผักกาดหอม ยี่สิบ ผักกาดลุย สิบห้า บาท มะเขือเทศทอ ยี่สิบห้า บาท แตงร้าน สิบห้า ร้านนี้ก็ ยี่สิบห้า บาทเท่ากันนะคะ ทอหอมยำ ยี่สิบห้า มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบ แตงกวา ยี่สิบ ถั่วฝักยาว สี่สิบ มะระกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ถั่วพลู ห้าสิบ มะเขือพวง เจ็ดสิบ มะระขี้นก สิบห้า พริกสวนเชียงใหม่ แปดสิบ ผักบุ้งจีน สิบห้า บาท ใบชะพลู ห้าสิบ บวบเหลี่ยม ยี่สิบ กะเพรา ยี่สิบ โหระพา สามสิบ มะละกอถุงละ หนึ่งร้อยสามสิบ มะนาวใบละหกบาท ใบบัวบกกำละแปดบาท เป็นถุงแตงร้าน สี่สิบ แตงกวา หนึ่งร้อยแปดสิบ บวบเหลี่ยม เจ็ดสิบ พริกเขียว สี่สิบบาท ต้นหอมกิโลกรัมละหกสิบบาท พริกสวนเชียงใหม่ ห้าสิบบาท แตงกวา ยี่สิบ มะเขือเปราะร้านนี้ สิบห้า บาทนะคะ หอมยำ ยี่สิบหก มันฝรั่ง สามสิบ น้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ อันนี้เป็นถุงนะคะ มะเขือม่วง สิบบาท คะน้า สิบห้า ผักกาดหอม ยี่สิบ ถั่วฝักยาว สามสิบ ต้นหอมร้านนี้ ห้าสิบบาท ชะอมกำละ สิบแปด มะระร้านนี้ สิบห้า บาท น้ำเต้า สิบแปด มะเขือยาว สิบห้า มะเขือยาวม่วง ยี่สิบ กวางตุ้งไต้หวัน ยี่สิบ ผักบุ้งจีน สิบห้า กวางตุ้ง สิบห้า ดอกหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มะนาวใบละ สี่ บาท อันนี้ สิบใบ ห้าสิบห้า บาท แตงกวา ยี่สิบบาท กระเทียมจีน สี่สิบห้า บาท มะเขือเทศสีดา สามสิบบาท พริกแดงร้านนี้ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ถั่วลันเตา แปดสิบ มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ ยี่สิบ เห็ดหูหนูกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท มะเขือเปราะร้านนี้ สิบบาท แตงร้าน สิบบาท สวยๆเลยนะคะ ผักชีไทย ห้าสิบบาท ใบแมงลัก ยี่สิบห้า บาท ผักชีฝรั่ง ห้าสิบบาท หน่อไม้ฝรั่งกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ไชเท้า สิบบาท แครอทกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า มะเขือยาว สิบสอง บาท กระเทียม ห้าสิบ หอมยำ สามสิบ หน่อไม้ถุงละ ยี่สิบ มะขามเปียกถุงละ สามสิบ พริกสวน หนึ่งร้อย มะละกอถุงละ หนึ่งร้อยหกสิบ กะหล่ำร้านนี้ ยี่สิบ มะละกอเป็นกิโล ยี่สิบบาท มะเขือเทศท้อ สิบห้า บาท มะเขือเทศสีดา สามสิบห้า บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ หกสิบบาท มะระร้านนี้ สิบสอง บาทนะคะ แตงร้านสิบบาท แตงกวากิโลกรัมละสิบหกบาท พริกขี้หนูแดงแปดสิบ พริกเขียวสี่สิบ พริกสวนเจ็ดสิบจะหมดแล้วนะคะ พริกยำสามสิบ กะเพรายี่สิบ โหระพายี่สิบห้า ผักบุ้งจีนร้านนี้สิบสองบาทนะคะ คะน้า ยี่สิบห้าบาท ผักกาดหอมสิบห้าบาท ผักชีไทยร้านนี้หกสิบบาท อันนี้ตั้งโอนะคะ ยี่สิบห้าบาท ใบแมงลักร้านนี้ยี่สิบห้า สะระแหน่สี่สิบ ชีฝรั่งร้านนี้สามสิบห้า นี่ผักเป็นกองนะคะ สิบบาท สิบบาทเลยค่ะ ผักบุ้งไทยยกถุงเจ็ดสิบบาท มะเขือเทศท้อร้านนี้สิบห้าบาท ลุยสิบห้ากะหล่ำยี่สิบห้า ผักชีร้านนี้หกสิบ ชีลาวหกสิบ ชะอมร้านนี้กำละสิบห้า ผักกาดหอมกิโลกรัมละสิบห้าบาท ตะไคร้กำละสามสิบบาท แตงร้านร้านนี้สิบสองบาท ผักกระเฉดกำละแปดบาทนะคะ อันนี้มะยงชิดลูกสวยๆนะคะ กิโลกรัมละร้อย ร้อยยี่สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้มีทั้งขึ้นทั้งลงเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Mama เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Mama ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ